หนูยิ้มหนูแย้มทำอะไรคะ
แม่นี้อยู่ไหน
ติดสติกเกอร์
แม่
หนูแย้มได้จากไหนคะ
ได้
สติกเกอร์นี่หนูแย้มได้จากไหนมา
จากน้องฮักค่ะอันนี้อยู่นี่
อ๋อจาก เพื่อนที่โรงเรียนของหนูแย้ม ชื่ออะไรนะ
น้องฮักค่ะ
ฮัก ขอบคุณหรือยังคะ
แม่นี้อยู่ไหน
ขอบคุณแล้ว
นี่ ดอกไม้
อืม เหมือนเป็น แผ่น เหมือนแผ่นโฟมพลาสติก เป็น เป็นสติกเกอร์แล้วมาติดกับ
อันนั้นคือดอกไม้นะแม่
ใช่ค่ะ มาติดตามรูปร่างนะคะ
ไว้ดู
น่ารักมากๆเลย ขอบคุณนะคะ ติดมั่วกันไปหมด แต่ก็ เออ ใช้ได้นะ แล้วจะติดได้ไหมคะ ติดได้ไหม หนูยิ้มหนูแย้มจะติดได้ไหมคะ ยิ้มติดได้ไหม ได้เหรอคะ ง่ายไหม ง่ายหรือยาก
ยากนิดนึง
อ๋อค่ะ
แต่ยากนิดนึงขาวๆออก
ค่ะ อะไรนะคะ
อันนี้สีขาวๆออกค่ะ
ค่ะ
แม่นี้อยู่ไหน
สีเหลืองอยู่ตรงไหนบ้างคะ สีเหลือง อืม เป็นตัวบับเบิลบี เออ เป็นตัว เป็นตัวของผีเสื้อหรือเปล่า
อันนี้อยู่ไหน
นี่ไง เป็นลำตัวนี่ไง อ่า เอาทาบนี่เลยค่ะลูก อ่า ติด ติดเส้นแนว แนวตั้งค่ะ แนวตั้งค่ะเลย
ไม่เป็นหนวด
แนวตั้ง
หนวด
ใช่
แล้วขึ้นบนนี้
อ่า ใส่ข้างบนเลย ถูกต้อง ย้ำใส่ทั้งบนเลยสิ ใช่ อย่างนั้นแหละค่ะ โอ้ มองออกไหมคะเนี่ย รูปอะไร
ตลก
<laughs> อ่ะ สู้สู้
แม่นี้อยู่ไหน
ค่ะ
เอาแต่ออกก่อน เอาแต่ติดกูนะมัน อันนี้ ตอนนี้ค่ะแม่
ไหนคะ สีน้ำตาลเหรอคะ
ทำไม
เป็นหนวดแมวหรือเปล่า ใช่ไหม ดู ดูเหมือนดูในรูปนี่ อยู่ตรงไหนบ้าง หนวดแมวหรือเปล่า
มันอยู่ไหน หนู จมูก
ค่ะ
หนู
ต่อไป น่ะไม่ติดแล้วเหรอแย้ม แย้มติดไหม
เดี๋ยวกำลังหาอยู่
อ๋อ กำลังหาอยู่ โอเคค่ะ
แม่นี้อยู่ไหน
ไหนคะ สีเหลือง ลองดูรูปภาพหน่อยค่ะหนูยิ้มหนูแย้มอยากรู้ต้องดูรูปภาพถึงจะติดได้
ไม่อยากจับขึ้นมาดู
โอ้โหสวยจัง
แม่มันเป็นหนวดแมว
ค่ะ
มันเป็นหนวดแมว
ค่ะ
ไม่มีปาก ห้ามห้ามเจ็บ แปะ
นะห้ามติดเขาและตัวเองไปติดทำไมอ่ะหนูแย้ม
แม่มีติดมือแย้ม
อ่า อย่าติดสิ